ในข้อนี้ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของคลื่นเสียง เรามีเรือลำหนึ่งจอดอยู่บริเวณที่มีหน้าผา อ่ะมีหน้าผา แล้วก็มีเรือจอดอยู่ เปิดหวูดด้วย คนบนเรือได้ยินเสียงสะท้อนกลับมาจากหน้าผา ก็แสดงว่าคลื่นเสียงก็จะวิ่งไปสะท้อนกับหน้าผาแล้วกลับมาที่เรือใหม่อีกครั้งหนึ่ง สมมติว่าใช้เวลาตรงนี้เป็นอ่ะ ที หนึ่งแล้วกัน จากนั้นเรือก็เคลื่อนที่ออกจากหน้าผา ก็ไปอยู่ที่ใหม่อาจจะเป็นตรงตำแหน่งนี้แล้วกัน แล้วก็เปิดหวูดอีกหนึ่งครั้ง พบว่าช่วงเวลาตั้งแต่เริ่มเปิดหวูดจนได้ยินเสียงสะท้อนในครั้งนี้นานกว่าครั้งที่แล้วอยู่ สี่ วินาที ก็คือถ้าเกิดเปิดหวูดรอบใหม่ก็คือเสียงก็จะ วิ่งไปแล้วก็ไปสะท้อนกลับมาตรงนี้อีกทีหนึ่ง สมมติใช้เวลาเป็นอ่ะ ที สอง โจทย์กำลังจะบอกว่า ที สอง ลบ ที หนึ่ง มีค่าเป็น สี่ นั่นเอง ใช้เวลานานกว่า สี่ วินาที ระยะห่างระหว่างเรือกับหน้าผาในตอนเปิดหวูดครั้งที่สอง อ่ะตรงนี้อ่ะขอตั้งชื่อว่า เอส สอง แล้วกัน จะมีค่ามากกว่าตอนเปิดหวูดครั้งแรก ก็คือตรงช่วงนี้อ่ะตั้งชื่อ เอส หนึ่ง แล้วกัน เขากำลังถามว่า เอส สอง ลบกับ เอส หนึ่ง เนี่ยมีค่าเป็นเท่าไหร่ นี่คือคำถาม มีกำหนดให้มาเพิ่มอีกว่า อุณหภูมิณเวลานี้เป็น สิบห้า องศาเซลเซียส แล้วก็ให้ข้อมูลว่าอัตราเร็วเสียงในอากาศที่อุณหภูมิ ศูนย์ องศาเซลเซียสจะมีค่าเป็น สามสามหนึ่ง เมตรต่อวินาที แล้วก็ถ้าอุณหภูมิเพิ่มขึ้น หนึ่ง องศาเซลเซียสเนี่ยอัตราเร็วก็จะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหก เมตรต่อวินาทีด้วย อันนี้ก็เป็นที่มาของ สูตรหนึ่งที่เราเคยท่องกันก็คืออัตราเร็วของเสียงในอากาศมีค่าเท่ากับ v เท่ากับ สามสามหนึ่ง บวกกับ ศูนย์จุดหก t โดยที่ t ตัวนี้หมายถึง t ที่เป็นอุณหภูมิ ไม่ใช่ t ที่เป็นเวลา อ่าเพราะฉะนั้นตอนนี้โจทย์ให้ข้อมูลมาว่า เรามีอุณหภูมิอยู่ที่ สิบห้า องศาเซลเซียส เพราะฉะนั้นแสดงว่า v อัตราเร็วของเสียงณเวลานี้ก็คือ สามสามหนึ่ง บวก ศูนย์จุดหก คูณกับ สิบห้า ก็จะกลายเป็น สามร้อยสี่สิบ เมตรต่อวินาที อีกสมการหนึ่งที่เราต้องใช้ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างอัตราเร็วแล้วก็เวลา อันนี้ก็ไปใช้สมการของคลื่นธรรมดาได้เลยว่า v เท่ากับ s ส่วน t s นี่คือเป็นระยะทางปกติ t ก็เป็นเวลาธรรมดาแล้ว จากข้อมูลที่เรามีกันมาเมื่อกี้ เราได้ว่าเวลาจะมีค่าต่างกันอยู่ สี่ วินาที อันนี้ก็สามารถย้ายข้างได้ว่า แสดงว่าจากตัวนี้ t ก็คือมีค่าเท่ากับ s ส่วน v นั่นเองดูง่ายๆ จากตัวนี้ t เท่ากับ s ส่วน v เพราะฉะนั้นก็ไปเริ่มที่ ที สอง ก่อน ถ้าเราพูดถึง ที สอง ตัวนี้ก็ต้องมาจาก เอส สอง หารด้วย v นั่นเอง ก็จะกลายเป็น ระยะทางที่มันใช้ในการเคลื่อนที่ปรากฏว่า เวลาเสียงเคลื่อนที่เนี่ยก็คือจะมีการเคลื่อนที่ทั้งไปทางนี้ก่อน แล้วก็เคลื่อนที่กลับมาทางนี้ทีหนึ่งก็เลยแปลว่าระยะทางที่ใช้ตอนนี้ก็คือเป็น สอง เอส สอง หารด้วยอัตราเร็ว ตัวนี้ได้เป็นตัวนี้มาแล้ว ที สอง มาแล้ว ต่อไปก็ลบกับ ที หนึ่ง ที หนึ่ง ก็คือเวลาที่ใช้ของตอนช่วงแรก ก็ลักษณะเดิมก็คือใช้ระยะทางหารด้วยเวลา ระยะทางที่ว่าคือเป็นช่วงที่ออกจากตรงนี้ไป สะท้อนแล้วก็กลับมาใหม่ แสดงว่าใช้ระยะทางเป็น สอง เอส หนึ่ง หารด้วยอัตราเร็วก็ชื่อ v เดียวกัน เพราะว่าอุณหภูมิไม่ได้เปลี่ยน เพราะฉะนั้นอัตราเร็วเสียงก็ยังเท่าเดิม จากนี้ก็แทนค่าบางอย่างที่เราพอจะรู้อยู่แล้ว อย่างเช่นดึงตัวร่วมออกมา สอง หารด้วย สามร้อยสี่สิบ ในนี้เหลือ เอส สอง ลบ เอส หนึ่ง เท่ากับ สี่ ซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นคำถามพอดีด้วย กำลังถามว่า เอส สอง ลบ เอส หนึ่ง มีค่าเป็นเท่าไหร่ก็ สี่ คูณ สามร้อยสี่สิบ หารด้วย สอง ก็เลยตอบ หกร้อยแปดสิบ เมตร นั่นเองเป็นคำตอบของข้อนี้